สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหนังสือวรรณคดีลำนำกันค่ะ บทที่สามนะคะ เรื่องระบำสายฟ้า อยู่หน้าเจ็ดสิบถึงหน้าเก้าสิบเอ็ดค่ะ นักเรียนสามารถดูประกอบการเรียนได้นะคะ อันดับแรกเลยเรามาเรียนรู้คำศัพท์ก่อนนะคะ พร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
กินรี หมายถึง ครึ่งคนครึ่งนก ท่อนบนเป็นคน ท่อนล่างเป็นนก ซึ่งผู้ชายเขาจะเรียกว่ากินนร ส่วนผู้หญิงเรียกว่ากินรี คำต่อมานะคะ คิมหัน หมายถึงฤดูร้อน วสันตฤดู หมายถึง ในที่นี้นะคะจะหมายถึงฤดูฝน แต่จริงๆแล้วคือฤดูใบไม้ผลิ จินดานะคะก็คือแก้วมณี อินทนิลเป็นชื่อต้นไม้ซึ่งจะมีดอกสีม่วงและสีชมพู สินธูหมายถึงน้ำหรือมหาสมุทร รามสูรเป็นยักษ์มีฤทธิ์มาก มีกายสีเขียวและมีขวานเพชรเป็นอาวุธ เมขลา เป็นเทพธิดาพญามังกรแห่งเจ้าสมุทร มีหน้าที่รักษามหาสมุทร ช่วยเหลือคนดีที่เรือแตก
เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูเนื้อเรื่องของระบำสายฟ้ากันนะคะ ในเรื่องนี้นางเมขลานะคะ กับรามสูรเป็นตัวเอกนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันนะคะนักเรียน
เริ่มต้นเรื่องมีเด็กอยู่ห้าคน ในวันหยุดพวกเขาก็จะไปเล่นที่ลานวัด มีอยู่วันหนึ่งฝนตกฟ้าร้อง พวกเขาก็วิ่งเข้าไปหลบที่ศาลาการเปรียญ ซึ่งเด็กทั้งห้าคนนี้ประกอบไปด้วยผู้ชายสามคน ผู้หญิงสองคน ผู้ชายชื่อเขน พลายแก้ว และศรราม ส่วนผู้หญิงชื่อขิมและน้อยหน่า ทั้งห้าคนได้ไปหลบฝนที่ศาลาการเปรียญ และได้ไปเจอกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านได้พูดขึ้นมาว่า รามสูรขว้างขวานละมัง เด็กก็เลยเกิดความสงสัยว่า รามสูรคือใคร พระก็เลยบอกว่า รามสูรขว้างขวานให้มาตกใกล้ๆวัดของเรานี่แหละ จึงทำให้เกิดเสียงดังเสียงฟ้าร้องนั่นเอง พระท่านจึงได้บอกเด็กว่า มีเพลงอยู่เพลงหนึ่ง ซึ่งเพลงนี้ร้องว่า เมขลาสิมาล่อแก้ว รามสูรเห็นแล้วขว้างขวานออกไป หลวงพ่อร้องให้เด็กๆฟัง เด็กก็ยิ่งงงกันไปใหญ่ รามสูรคือใคร เมขลาคือใคร หลวงพ่อก็อธิบายว่า ที่เกิดเหตุฟ้าร้องฟ้าผ่านั้น ฟ้าผ่าเกิดจากรามสูรขว้างขวาน ส่วนฟ้าแลบเกิดจากนางเมขลาล่อแก้ว และแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งพูดว่า ครูที่โรงเรียนสอนว่า ฟ้าแลบเกิดจากประจุไฟฟ้าจากเมฆก้อนหนึ่ง กระโดดไปยังเมฆอีกก้อนหนึ่ง ส่วนฟ้าผ่าเกิดจากประจุไฟฟ้าจากเมฆก้อนหนึ่ง กระโดดไปยังเมฆอีกก้อนหนึ่ง แต่กระโดดพลาดจึงตกลงพื้นและทำให้เกิดเสียงดัง เด็กก็ได้อธิบายให้กับหลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร และยังชื่นชมว่าดีมาก แต่เด็กก็ยังสงสัยเกี่ยวกับรามสูรและเมขลาคือใคร หลวงพ่อก็เดินไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อเรื่องบทเห่กล่อมพระบรรทม เห่เรื่องจับระบำ หลวงพ่อไม่ได้อธิบายถึงที่มาที่ไปของเมขลาและรามสูร เพียงแต่หยิบหนังสือมาให้เด็กๆ และบอกว่าถ้าอยากรู้ก็อ่านดู และมีเด็กผู้หญิงหยิบหนังสือมาอ่านให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งบทเห่กล่อมพระบรรทม ผู้แต่งก็คือใครนะคะนักเรียน ดูรูปสิคะ อ่า ใช่ค่ะ ท่านสุนทรภู่ กวีสี่แผ่นดินของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นเด็กหญิงก็เริ่มอ่านว่าเมขลาและรามสูรเป็นใคร ทำไมถึงต้องไล่ล่ากัน และทำไมจึงทำให้เกิดฟ้าผ่า ฟ้าแลบและฟ้าร้อง เหตุการณ์ก็คือเข้ามาในเนื้อเรื่องเลยนะคะเด็กๆ เฮเอ๋ย นางเอก มณีเมขลา ลอยเร่ในเมฆา ถือจินดาดังดวงดาว ก็คือนางเมขลาเนี่ยจะชอบร่ายรำไปตามท้องฟ้า โดยการร่ายรำนั้นเขาจะถือดวงแก้วหรือว่าจินดาเล่นไปด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งในขณะที่เขาถือเขาจะโยนขึ้นโยนเล่นทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นมา เวหานะคะก็คือท้องฟ้านะคะ รูปราวกับกินรีเป็นยังไงคะ งดงามอ่อนช้อยเหมือนกับกินรีนะคะ ต่อมา ทรงเครื่องเรืองจำรัส อร่ามรัศมีฉวี ชูช่วงดวงมณี เลื่อนลอยลีลามา อันนี้นะคะ นางแต่งองค์ทรงเครื่อง มีผิวพรรณที่เป็นไงคะ ผ่องใส มีดวงแก้วหรือว่าดวงมณีเป็นอาวุธ และก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความงดงามด้วยนะคะ เลียบรอบขอบทวีป อยู่กลางกลีบเมฆา เชยชมยมนา เฝ้ารักษาสินธุ อันนี้นะคะเขาบอกว่านางเมขลาเนี่ยนอกจากจะลอยไปที่ต่างๆแล้ว ยังมีหน้าที่เฝ้ารักษาสินธุ สินธุแปลว่าแม่น้ำนะคะ ที่เราได้เรียนคำศัพท์ไปแล้ว นะคะ ซึ่งนางเนี่ยมีหน้าที่รักษาแม่น้ำหรือมหาสมุทรด้วยนะคะ ครั้นปัจฉิมคิมหัน ถึงวสันตฤดู ฟ้าคำรนฝนฟู เสียงสู้สู้สาดเซ็น พอสิ้นจากฤดูร้อนถึงฤดูฝน ก็จะมีฟ้าร้องฝนตก ทำให้มีเสียงต่างๆ จึงเชื่อว่านางมณีเมขลานั้นโยนแก้วเล่น ทำให้มีแสงสว่างต่างๆ หรือการเกิดฟ้าแลบนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้คุณครูจะย่อมาให้นักเรียนนะคะ มาถึงฝ่ายรามสูรกันเลยนะคะ เฮเอยเฮนาม เทพรามสูรมาร มีมือถือขวาน อยู่วิมานมณีนิล รามสูรนะคะ มีอาวุธก็คือมีขวานเพชรนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าหน้าเขียวเขี้ยวงอก สีเหมือนดอกอินทนิล เมืองสวรรค์ชั้นอิน เกรงสิ้นทุกเทวา รามสูรนะคะ มีหน้าที่ มีหน้าสีเขียว แล้วก็มีเขี้ยวเหมือนยักษ์เลย แล้วก็จะไปที่ไหนเนี่ย เทวดาทุกชั้นก็จะกลัว เพราะว่ารามสูรเป็นบุคคลที่มีอิทธิฤทธิ์และมีหน้าตาที่ดุร้าย อีกทั้งยังมีอาวุธวิเศษก็คือขวานเพชรนั่นเองนะคะ เลี้ยวรอบขอบพระเมรุ ตรวจตระเวนหา เห็นนางเอกเมขลา โยนจินดาดังเปลวเพลิง ในขณะนั้นนะคะ รามสูรก็เห็นนางเมขลาโยนแก้ว วิเศษ ทำให้เกิดแสงสว่าง ทีนี้ก็คิดที่จะอยากได้แก้วของนางเมขลา ก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ไล่ล่ากันนะคะ ยักษ์โถมโจมโจร นางก็โยนวิเชียร หลีกลัดฉวัดเฉียน ล่อเวียนวงวน เปรี้ยงเปรี้ยงเสียงขวาน ก้องสะท้านสากล ไล่นางกลางฝน มืดมนในเมฆา ในขณะที่ทั้งสองไล่ล่ากันเนี่ย เสียงเปรี้ยงเปรี้ยงก็คือเสียงขวานสะท้านท้องฟ้านะคะทำให้มีการไล่ล่ากันกลางสายฝน นี่ก็คือเหตุการณ์ไล่ล่ากันระหว่าง เมขลาและรามสูรนะคะ นวลนางนั้นช่างล่อ รั้งรอร่อนรา เวียนไวไปมาในจักรราศีเอ่ย เป็นยังไงคะ นางเมขลาเนี่ยก็ล่อแก้วเล่นแก้ว มีการหลอกล่อรามสูร นางเมขลาเป็นคนที่มี ความว่องไวมาก ส่วนรามสูรเนี่ยก็เหมือนจะโกรธ สุดท้ายก็ไม่ได้แก้ว เพราะว่านางมณีเมขลาเนี่ยว่องไว ก็เลยลอยเข้าไปในจักรราศี ก็คือลอยเข้าไปในท้องฟ้านั่นเองนะคะ
เรียนเสร็จแล้วนะคะ เพื่อที่จะทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำง่ายๆเลยค่ะ แค่ให้พวกเราวาดภาพเมขลาและรามสูรพร้อมบรรยายว่ามีลักษณะอย่างไร นะคะ ไม่ยากเลย พร้อมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะนักเรียน ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แต่พวกเราก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนที่ที่ได้เรียนมาแล้วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ครูก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ วัสสลามค่ะ